สวัสดียามเย็นครับ ยังอยู่หน้างาน ขุดดินถมดิน หกไร่ครับ โอ้โห มาดู สระของเราครับขุดน้ำออก สเปะสปะไปหมดเลย <laughs> เออ น่าจะต้อง ได้ <coughs> เอารถไถลงไป เกียร์เกียร์เก็บเก็บแต่งแต่งนะครับ เอา มาตรงนี้ทำไมเผินขึ้นในจานโอนี่ โอ้น้ำออกน้ำซึม ตรงนี้น้ำซึมเลยครับดู <coughs> เอ๊ ต้องเอาลงอีกนะเนี่ยตรงเนี้ย ตื้นไปครับ แมมมอสเที่ยวสุดท้าย ยังนี่ยกขึ้นเห็นยังนี่ระดับนี่ โอ้ยยอมเลย ดู <coughs> เออคลองอยู่ได้ล่ะ บทธรรมดา แต่ขุดไม่เสมอครับ สายตาไม่ดีหรือไงเนี่ย ดินก็จะเหลืออยู่ประมาณ สาม สี่ร้อย ประมาณสี่ร้อยเที่ยวนะครับดินตรงนี้ <coughs> โอ้ ใส่ข้างหน้าได้อีกตังหนึ่งนั่นน่ะ ผมก็แปลกเหมือนกันครับทำไมตรงนี้น้ำมันซึมดีจังเลย ทำไมฝั่งโน้นน้ำไม่ซึมงง เออ นี่ถ้าฝนไม่ตก ถ้าแล้งอีกสัก เดือนหนึ่งอะ ลงไปเอาข้างล่างได้อีกเลยครับเนี่ย เดี๋ยวจะลอง อ่าคุยกับเจ้าของเขาดูว่า จะเอาลึกกว่านี้ไหมถ้าเอาลึกก็ต้องลงไปข้างล่างนะครับ ยังลงไปเอาได้ครับตอนนี้ยัง ยังเอาได้อยู่ <coughs> ตอนนี้ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่ายังไม่ อีหยังเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะคือมันยังยังยังพอจะลงไปเอาได้อะยัง ยังแก้ไขได้ตรงนี้ยังมีโอกาสจะแก้ไขลงไปได้ <coughs> เพราะว่า กลัวดินไม่พอครับ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกจารโอ๋หน่อย ทำไมเกต้องเผินตรงนี้ขึ้น โอ้โห ดูดูเอาไม้จิ้มฟันมาให้ดู เล่นซะถลอกปอกเปิกหมดแล้ว เอออันนี้ไม่หักครับ โอ้แต่ว่า ดูสภาพแล้วก็ดู โหดร้ายเหลือเกินเลยเนี่ย โอ้โห ทำไมมันถลอกปอกเปิกอย่างเงี้ยโหดร้ายมากเลย เอา ดับเครื่องเร็วแท้ อัดจระบีเลยลูกพี่ มันร้อนๆอย่างงี้มันอัดจระบีเข้าดีเนี่ย เวลาอัดจระบีให้อัดตอนร้อนๆอย่างนี้แหละ ตรงนี้ทำไมเอาเผินขึ้นนะ เนี่ย
ไหน
นี่ มันมันสูงแท้
โอ้ยกดตามไม่ตามเอาขึ้นดิขึ้นดิ
ฮะ เอาขึ้นทำไมก็เอาเสมอมาเลยนะนะ ดูดิ เห็นไหม
เดี๋ยวปล่อยน้ำไหม
ถึงได้อยู่ ไม่ต้องปล่อยไว้งั้นแหละ กดได้อยู่เดี๋ยวค่อยลงมา กดลง
เลยเอาลงตามเห็นมันลึกหรือมั้ง
ไม่เล็กหรอกว่าจะลงไปเอาข้างล่างอีกได้นี่ เอา ดินมันไม่พอ ขุดสระอีกไร่หนึ่งก็ไม่พอหรอก <coughs> จิ้มฟันยังไงทำไมมันถลอกปอกเปิกเยอะแท้นี่
ไม่ดึงมาไง
นี่ โอ้ ดู ถ้าเอามาเล็กกว่านี้ผมว่าหักหมดแหละ
ทีเองไปถึงร้อยทีหมดแล้ว
อ๋อก็ดูวะนั่นนะอันนั้นมันสุดแล้วมันก็ต้องหมดแล้วนะ ไอตัวดึงอ่ะ <coughs> อ๋อเปิดก่อนเปิดก่อนนี่ เปิดเปิดนี่แก้วนะ
ครับ เมื่อย
แบ่งกันเด้อเอาขวดมาเทเทมาแบ่งกัน
โอ้พี่ก็ซื้อใหม่วะโอ้
โอ้ได้ ก็นี่ของผม
ไม่ได้หรอก
ก็เลยเอามาแบ่ง
นี่ก็โทรตามพี่ชายเขามาเขาไม่ได้เอารถไปนู่นป่ะ
อืม ดินติดกระบะวิ่งไปวิ่งมาขนไปขนมาอยู่นั่นแหละ โอ้ยตรงนี้แห้งดีแท้ เนี่ย ลงไปได้นะเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย ลงไปเอาข้างล่างได้อยู่สบายเลยแหละ ถ้าลงไปเอาข้างล่างนะพี่อันนี้ได้เอาออกหมดเลยนี่
ครับ
ใช่ไหม ถาก slope ลงเลยปึ๊บฟึบฟึบเลยสวยเลย
ถากแล้วก็เบิร์มเบิร์มเม็ดเบิร์มใหม่
อืม ตอนนั้นมันมีน้ำไง มันก็เลยทำอะไรไม่ได้มันทำอะไรยากเลยเนี่ย ข้างๆนี่ แต่พูดถึงว่าลงไปลงไปได้แค่นี้ แต่ขุดได้ไม่ลึกหรอก อันนี้น่าจะลงได้ประมาณอีก
เม็ดหนึ่ง
ประมาณเม็ดเม็ดหน่อยๆเจอดินดานแล้ว แข็ง ขุดไม่เข้าเลยแหละ <coughs> นี่ก็เลิกงานแล้วครับ แมคโครยังไม่เลิกนะ แต่รถดำยอมแพ้ก่อน
มันก็เมื่อยกันอยู่
รถดำพากันยอมแพ้ครับ <coughs> หมดน้ำมันไปเท่าไหร่วะวันนี้เดี๋ยวดูก่อน โอ้หมดไปประมาณ
มันไหลมาจากไหนน้ำเนี่ย
ประมาณ พันห้ามั้งนี่ โอ้หมดดูสองพันนี่ เมื่อเช้าซื้อมาสองพันเติมมาถึงนี่ <coughs> ตักทั้งวันครับถือว่าประหยัดอยู่ น้ำมันซึมมันซึม
น้ำซึมตรงนี้ก็ซึมนี่
ครับมันซึมมันอมอยู่แถวนี้แหละน้ำอ่ะ นุ่นใสจริงเลย
นี่ จกปุ๊บออกปั๊บเลยนะ
นั่นแหละ ก็นี่เห็นไหม ที่ผมพากันเปิดมาเห็นไหมเนี่ยจะขี่หลังเสือมาน่ะมาเจอตรงนี้แหละเอาแล้วกู ไม่เอาดีกว่าเว้ย ไปไม่รอดอ่ะเอาดินมาปูก็ไม่อยู่อ่ะ
เนี่ยไปลงไปนิดหนึ่ง
ในพื้นนี่ก็วิ่งไม่ได้เนาะน้ำมันออกตลอดเนาะ
ครับวิ่งไม่ได้
สี่วันเนี่ยรู้เรื่องเลยนะ หมดดินแล้วนี่เนาะ ถึงนู่นอะ หมดไหม
ถ้าเจาะลึกไปเลยมันก็น่าจะได้เยอะอยู่
เจาะลึกไปแล้ว เดี๋ยวจะคุยต้องถามกันดูว่าลงไปเอาข้างล่างอีก เพราะว่า ดินมันไม่พอหรอก ขุดสระอีกหนึ่งไร่ดินไม่พอแน่
ถ้าจะเอาก็ต้องรีบทำลงไปเอาเดี๋ยวก็ทำทางไกลอีก
ไม่ไปถึงนู่นก็ได้ <coughs> โอ้ยเสียงรถไถเจ้าบ่อทอง
ดังจนหนวกหูแหกหูหมด ใกล้ไม่ได้แล้วหูหูอื้อ
หมอตาลขับนี่แบบนี้นี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม